สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแผนธุรกิจเนื้อสุกรสดและแช่แข็งกันนะคะ
Vision วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำตามธุรกิจเนื้อสุกรแบบครบวงจร สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ด้วยระบบมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อเป็นอันดับหนึ่งในใจลูกค้า Mission พันธกิจ หนึ่ง มุ่งพัฒนาสายพันธุ์ของสุกรให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สอง บริการลูกค้าให้เกิดความประทับใจในทุกๆ ครั้ง และ สาม มีเอกสารผลแล็บรับรอง ให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของสินค้า Objectives วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแสวงหาผลกำไรจากการประกอบธุรกิจ สอง เพื่อสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจให้ลูกค้า สาม ผลิตสินค้าอย่างมีคุณภาพด้วยระบบโรงงาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี และ สี่ พัฒนาธุรกิจและขึ้นทะเบียนโรงงานเพื่อการส่งออกต่างประเทศ Goal เป้าหมายองค์กร หนึ่ง ต้องการกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ควบคุมของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์และ สี่ พัฒนาคุณภาพของสินค้า และเติบโตในตลาดสากลภายในระยะเวลา ห้า ปี
การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัจจัยภายใน จุดแข็ง หนึ่ง อนาคตจะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อสุกร สอง ที่ตั้งโรงงานอยู่ในจุดที่สามารถส่งสินค้าได้รวดเร็ว สาม มีบริการประกันสินค้าหากสินค้าเกิดความเสียหาย สี่ มีบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า เป็นเนื้อสุกรที่ปลอดสารปฏิชีวนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัจจัยภายใน จุดอ่อน หนึ่ง เนื่องจากเป็นฟาร์มเลี้ยงระบบปิดจะทำให้ควบคุมต้นทุนยาก สอง ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าน้อยในช่วงแรก สาม สินค้ามีราคาสูงกว่าคู่แข่ง สี่ ขาดโรงฆ่าสัตว์ที่ได้มาตรฐาน ห้า ขาดบุคลากรในการชำแหละ เนื่องจากคนส่วนใหญ่กลัว การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัจจัยภายนอก โอกาส หนึ่ง ขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มีแนวโน้มเติบโตสูงขึ้น สอง ร้านอาหารส่วนใหญ่หันมาใช้เนื้อสัตว์ที่ปลอดสารปฏิชีวนะ สาม อาหารเป็นปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิต ธุรกิจเนื้อสัตว์จึงมีโอกาสสร้างรายได้มากขึ้นในทุกๆวัน สี่ มีสถาบันการศึกษาวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ของสุกร ห้า ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความล้ำสมัย เชื่อมต่อได้ทั้งโลก ทำให้สามารถเพิ่มช่องทางการขายได้มากขึ้น การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัจจัยภายนอก อุปสรรค หนึ่ง ราคาสุกรผันผวนไม่คงที่ สอง มีเนื้อสัตว์ประเภทอื่น ทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกมากขึ้น สาม มีคู่แข่งในธุรกิจประเภทเดียวกัน สี่ ในอนาคตจะเลี้ยงสุกรยาก เนื่องจากเกิดโรคระบาดของสุกร หรือ เอ เอส เอฟ ห้า กระแสการบริโภคอาหารมังสวิรัติอาจทำให้ความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ลดลง
ที โอ ดับเบิลยู เอส Trial Matrix กลยุทธ์ เอส โอ เกิดจาก S จุดแข็งข้อที่ หนึ่ง อนาคตมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสุกร และ O โอกาส ข้อที่ สอง ร้านอาหารส่วนใหญ่หันมาใช้เนื้อสัตว์ปลอดสารปฏิชีวนะ เกิดเป็นกลยุทธ์ เอส โอ อนาคตจะทำการค้าขายกับร้านอาหารเพื่อเสนอขายเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย กลยุทธ์ ดับเบิลยู โอ เกิดจาก W จุดอ่อนข้อที่ สอง ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าน้อยในช่วงแรก และ O โอกาส ข้อที่ ห้า ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความล้ำสมัย เชื่อมต่อได้ทั้งโลก ทำให้สามารถเพิ่มช่องทางการขายได้มากขึ้น เกิดเป็นกลยุทธ์ ดับเบิลยู โอ พัฒนาช่องทางการขายจัดจำหน่ายในหลาย ๆ ช่องทาง เพื่อเพิ่มรายได้ กลยุทธ์ เอส ที เกิดจาก S จุดแข็งข้อที่ ห้า เป็นเนื้อสุกรที่ปลอดสารปฏิชีวนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ P อุปสรรค ข้อที่ สาม มีคู่แข่งในธุรกิจประเภทเดียวกัน เกิดเป็นกลยุทธ์ เอส ที เนื่องจากเป็นธุรกิจเนื้อสุกร จึงมีคู่แข่งในท้องตลาดเยอะ จึงต้องชูจุดแข็ง คือเป็นเนื้อสุกรที่ปลอดสารปฏิชีวนะที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค กลยุทธ์ ดับเบิลยู ที เกิดจาก W จุดอ่อนข้อที่ สอง ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าน้อยในช่วงแรก กับ T อุปสรรคข้อที่ สาม มีคู่แข่งในธุรกิจประเภทเดียวกัน เกิดเป็นกลยุทธ์ ดับเบิลยู ที เนื่องจากเป็นแบรนด์สินค้าใหม่ ทำให้ผู้บริโภคไม่คุ้นชิน จึงต้องทำการตลาดและโปรโมทสินค้า
ห่วงโซ่คุณค่า Value Chain กิจกรรมหลัก Primary Activity Inbound Logistics เป็นการรับสุกรมาจากฟาร์มที่เราเลี้ยงเอง เพื่อนำมาชำแหละ จัดเก็บสินค้าไว้ในห้องแช่แข็งที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส และสินค้าแช่แข็งที่อุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส แจกจ่ายสินค้าผ่านตู้ควบคุมอุณหภูมิที่ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส ของแช่แข็งที่อุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส Operation รับสุกรเป็นๆมาจากฟาร์ม พักสุกรไว้ในคอกพักเพื่อลดความเครียดเป็นระยะเวลา สาม ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เข้าสู่กระบวนการชำแหละ เอาเครื่องในออก และผ่าซากเป็นสองซีก เข้าสู่ห้องเย็นเพื่อลดอุณหภูมิซากที่อุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง แล้วย้ายมาที่ห้องอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศา แช่ซากที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเป็นเวลา หนึ่ง คืน นำซากที่แช่มาทำการตัดแต่งแยกชิ้นส่วน ต่อไปคือ Outbound Logistics หนึ่ง ช่องทางออนไลน์ ฝ่ายขายรับออเดอร์จากช่องทางต่างๆ จากลูกค้า แล้วส่งออเดอร์ให้ฝ่ายผลิต เพื่อที่จะผลิตสินค้าและนำส่งในวันถัดไป สอง ช่องทางหน้าร้าน หน้าร้านจะมีการบรรจุเป็นสินค้าแพ็คๆ แพ็คละ ห้าร้อย กรัม เพื่อที่จะง่ายต่อพนักงานขายและลูกค้า ต่อไป Customer Service ช่องทางออนไลน์จะมีรถส่งสินค้าผ่านตู้ควบคุมอุณหภูมิ มีระบบตรวจสอบสินค้าย้อนหลังหากสินค้ามีปัญหา มีใบเคลื่อนย้ายซากสัตว์ออกนอกจังหวัดออกเป็นเอกสารให้อย่างถูกกฎหมาย ช่องทางหน้าร้าน มีบริการแบ่งสินค้าเป็นแพ็คละ หนึ่งร้อย กรัมหากลูกค้าต้องการ มีบรรจุภัณฑ์ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิความเย็น ให้สินค้าสดใหม่อยู่ตลอด มีพนักงานคอยให้คำตอบในกรณีที่ลูกค้าเกิดข้อสงสัยกับสินค้า Procurement ในกรณีที่สุกรขาดตลาดหรือโตไม่ทัน จะมีการติดต่อหาซัพพลายเออร์เพื่อจะขอซื้อสุกรจากฟาร์มใกล้เคียง โดยจะทำการขอดูเอกสารรับรองว่าเป็นฟาร์มปลอดยาชีวนะ หากปลอดภัยก็จะนำสุกรเข้ามาชำแหละเพื่อตัดแต่งเอาชิ้นส่วน ต่อไป Technology Development คือการใช้โรงเรือนแบบปิด ระบบระบายอากาศแบบอุโมงค์ลม ใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ในโรงชำแหละ ใช้ระบบ Auto Feed หรือระบบส่งอาหารอัตโนมัติ ต่อไปคือ Human Resource Management การจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ทำให้การลาออกของพนักงานต่ำลง รับจ้างพนักงานและมีการฝึกพนักงานให้ลงมือปฏิบัติงานจริงอยู่ตลอด มีการอบรมความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ และจะมีการปรับเงินเป็นรายปีตามความสามารถของพนักงาน หากหัวหน้าเล็งเห็นถึงศักยภาพของตัวพนักงาน ก็จะมีการนำพนักงานมาพัฒนาความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ และสุดท้าย Firm Infrastructure เริ่มที่ผู้จัดการโรงงานรองมาเป็นผู้จัดการทั่วไป แล้วต่อด้วยระดับผู้จัดการแต่ละฝ่ายเริ่มที่ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงิน ผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพ ผู้จัดการฝ่ายผลิต ผู้จัดการฝ่ายขนส่ง และรองลงมาก็คือระดับผู้ปฏิบัติงานตามส่วนงานต่างๆ
การวิเคราะห์ความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ ความเสี่ยงเรื่องช่องทางการตลาดที่น้อย ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น ช่องทางการขายที่น้อย ทำให้มีโอกาสขายสินค้าได้น้อย เพราะเมื่อราคาเนื้อสุกรตกต่ำ ทางฟาร์มไม่ได้มีวิธีการเพิ่มพูนมูลค่าให้กับเนื้อสุกร หรือมีวิธีการเก็บรักษาเนื้อสุกร จึงจำเป็นจะต้องขายตามราคาตลาด ความเสี่ยงด้านการดำเนินงาน ด้านการจัดการ ผู้เลี้ยงสุกรมักเผชิญกับความเสี่ยงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ล้าสมัย และชำรุดบ่อย ความเสี่ยงเรื่องบุคลากรที่ขาดความรู้ความสามารถ การสื่อสารที่ไม่เข้าใจ เพราะคนงานส่วนใหญ่เป็นชาวต่างด้าว อีกทั้งพนักงานละเลย ไม่ให้ความสำคัญกับงาน ไม่กล้าตัดสินใจในการทำงาน จนทำให้งานล่าช้า จนเกิดความผิดพลาด ความเสี่ยงด้านการเงิน หนึ่ง ความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยจากการกู้ยืมเงิน และสินเชื่อจากธนาคาร เพื่อนำมาใช้ในการขยายกิจการ สอง ความเสี่ยงเรื่องราคาเนื้อสุกรที่ผันผวน เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น ราคาของลูกสุกรที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้ราคาสุกรขุนเพิ่มขึ้นเช่นกัน เนื่องจากราคาของลูกสุกรเป็นต้นทุนในการเลี้ยงสุกรขุน สาม ความเสี่ยงเรื่องของอาหาร เนื่องจากอาหารเป็นต้นทุนหลักในการเลี้ยงสุกร และมีความผันผวนของราคาที่สูง การที่ราคาอาหารสัตว์มีความผันผวนมักเกิดจากการที่ราคาของวัตถุดิบอาหารสัตว์มีความผันผวน ซึ่งเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยด้วยกัน เช่น ฤดูกาล อุปสงค์ อุปทาน ราคาน้ำมันดิบ โรค แมลง และภัยธรรมชาติ นอกจากนี้ผู้เลี้ยงสุกรยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพของอาหารสัตว์ที่ต่ำ ซึ่งเกิดจากการปลอมปนไม่ว่าจะเป็นหิน กรวด ทราย เป็นต้น และการปนเปื้อนจากสารเคมี อาทิ ยาฆ่าแมลง หรือสารพิษจากเชื้อราที่อาจส่งผลเสียต่อสุกรได้ ความเสี่ยงด้านกฎหมาย ความเสี่ยงเรื่องกฎหมายข้อบังคับ กฎระเบียบของภาครัฐ เช่น ช่วงที่เกิดโรคในสุกร ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติโรคในสุกรสัตว์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งห้ามไม่ให้เคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์ ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรไม่สามารถขายสุกรได้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงสุกรเพื่อรอขายต่อไป ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ การกำหนดให้ปฏิบัติตามมาตรฐานฟาร์ม การกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติ และข้อกำหนดความต้องการของลูกค้า เช่น ในข้อกำหนดให้ปฏิบัติตามมาตรฐานฟาร์ม มีการกำหนดให้อุปกรณ์ทุกชนิด ก่อนนำเข้าฟาร์มจะต้องผ่านแสง ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อโรค ซึ่งเครื่อง ยู วี มีราคาแพง และเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตและการตลาดให้กับเกษตรกร เกณฑ์สำหรับการประเมินความเสี่ยง ระดับโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยง กำหนดเกณฑ์ไว้ ห้า ระดับดังนี้ค่ะ โอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงสูงมากหรือบ่อยมาก ความถี่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นมากกว่า เจ็ด ครั้งในรอบ สาม ปี ระดับคะแนน ห้า โอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงสูงหรือบ่อย ความถี่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้น หกถึงเจ็ด ครั้งในรอบ สาม ปี ระดับคะแนน สี่ โอกาสที่เกิดความเสี่ยงปานกลาง ความถี่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้น สี่ถึงห้า ครั้งในรอบ สาม ปี ระดับคะแนน สาม โอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงต่ำหรือน้อย ความถี่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้น สองถึงสาม ครั้งในรอบ สาม ปี ระดับคะแนน สอง โอกาสที่เกิดความเสี่ยงต่ำมากหรือน้อยมาก ความถี่ที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นใน หนึ่ง ครั้งในรอบ สาม ปี ระดับคะแนน หนึ่ง เกณฑ์สำหรับการประเมินความเสี่ยง ผลกระทบต่อความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น กำหนดเกณฑ์ไว้ ห้า ระดับดังนี้ค่ะ ผลกระทบต่อองค์กรสูงมากหรือบ่อยมาก ความถี่ที่เกิดขึ้นมากกว่า ห้าแสน ระดับคะแนน ห้า ผลกระทบต่อองค์กรสูงหรือบ่อย ความถี่ที่เกิดขึ้น สามแสน ถึง ห้าแสน ระดับคะแนน สี่ ผลกระทบต่อองค์กรปานกลาง ความถี่ที่เกิดขึ้น หนึ่งแสน ถึง สามแสน ระดับคะแนน สาม ผลกระทบต่อองค์กรต่ำหรือน้อย ความถี่ที่เกิดขึ้น สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน ระดับคะแนน สอง ผลกระทบต่อองค์กรต่ำมากหรือน้อยมาก ความถี่ที่เกิดขึ้นไม่เกิน สองหมื่น ระดับคะแนน หนึ่ง
กลยุทธ์ระดับองค์การ กลยุทธ์ระดับองค์การที่เลือกใช้คือ Growth Strategy ในรูปแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้วยวิธีการพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ซึ่งในอนาคตจะสานต่อความสำเร็จ โดยการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตนเองจากเนื้อสุกรที่ทางเราผลิตเอง และทำการตลาดเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ควบคู่ไปกับการรักษากลุ่มลูกค้าเดิมไว้ กลยุทธ์ระดับธุรกิจ กลยุทธ์การแข่งขัน หนึ่ง กลยุทธ์ผู้นำด้านต้นทุน ลดต้นทุนค่าอาหารโดยการปรับลดปริมาณอาหารที่ให้สุกรกินลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณที่สุกรกินเต็มที่ หรือจะให้หญ้าขนหั่นสดผสมรวมกับสูตรอาหารในปริมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักสุกร จะทำให้สามารถลดค่าอาหารลงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สอง กลยุทธ์สร้างความแตกต่าง สองจุดหนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ สองจุดสอง ด้านการให้บริการ มีการจัดทำโปรโมชั่นที่แตกต่างกันในทุกๆเดือน ขึ้นอยู่กับสินค้าในแต่ละเดือน ว่าสินค้าชนิดไหนมีสต็อกเยอะเกินไป ก็จะนำมาทำโปรโมชั่น สาม กลยุทธ์การมุ่งที่ต้นทุน มีการจัดหาโรงงานบรรจุภัณฑ์ที่มีมาตรฐานเดียวกัน แต่ราคาถูกกว่ากัน สี่ กลยุทธ์การมุ่งที่ความแตกต่าง มีการเจาะตลาดอุตสาหกรรมที่มีการแปรรูปเนื้อสุกร และมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าประจำ ห้า กลยุทธ์ตอบสนองรวดเร็ว มีการใช้เทคโนโลยีในธุรกิจ โดยการสร้าง เอ ไอ Chatbot ซึ่งเป็นการตอบคำถามอัตโนมัติ โดยจะสร้างจากคำถามที่มักพบบ่อยในกลุ่มลูกค้า กลยุทธ์ความร่วมมือ หนึ่ง กลยุทธ์สร้างสัมพันธมิตร มีการสร้างสัมพันธมิตรกับบริษัทอาหารสัตว์และบริษัทแปรรูปสุกร โดยการซื้ออาหารจากบริษัทเดียว และมีการส่งเนื้อสุกรให้บริษัทแปรรูปสุกรเป็นประจำ สอง กลยุทธ์ร่วมลงทุน การร่วมลงทุนกับร้านขายหมูสด ร้านซุกี้ยากี้ หรือร้านหมูกระทะ กลยุทธ์ระดับหน้าที่ กลยุทธ์ด้านการตลาด กลยุทธ์ด้านสินค้า เน้นด้านคุณภาพและมาตรฐานของสินค้า ซึ่งเนื้อสุกรของเราได้รับการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ให้เป็นสถานที่ผลิตอาหารที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ และในตัวของบรรจุภัณฑ์จะมีการระบุล็อตการผลิตของสินค้า หากพบปัญหาก็สามารถสืบย้อนกลับที่มาของปัญหาได้ กลยุทธ์ด้านการดำเนินงาน หนึ่ง นำเครื่องจักรเข้ามาช่วยเสริมในส่วนงานต่างๆ เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่อาจคาดคิด และช่วยให้สามารถควบคุมอัตราการผลิตได้อย่างแม่นยำ สอง จัดคิวงานการส่งสินค้าให้เหมาะสม โดยพยายามจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าที่ฟิกเวลามาก่อน ให้อยู่ในเวลาที่ลูกค้ากำหนด เพื่อลดปัญหาการโดนตีสินค้าคืน กลยุทธ์ด้านการเงิน ดูแลข้อมูลบัญชีการเงินของกิจการ ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย ต้นทุน รายรับ รายจ่าย รวมไปถึงจัดการเรื่องภาษีให้เหมาะสม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายที่กฎหมายกำหนด กลยุทธ์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล การจ้างพนักงานที่มีความอดทนสูง มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าที่ของตน และการอบรมพนักงานให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องต่างๆของบริษัท เพื่อที่จะสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้ หากเล็งเห็นถึงศักยภาพ ก็จะได้รับค่าตอบแทนตามศักยภาพที่แสดงออกมา การวัดผลประเมินแนวคิด หนึ่ง ด้านการเงิน มีการลดต้นทุน เริ่มจากฟาร์มสุกร คือ ลดการให้อาหารของสุกร และปรับสูตรอาหาร ทำให้ค่าอาหารของสุกรลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมการตัดแต่งเนื้อสุกรให้ไม่เกิดของเสียเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักของสุกร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ด้านกระบวนการดำเนินธุรกิจ ใช้เครื่องจักรมาช่วยในสายงานผลิตเพื่อลดโอกาสปัญหาที่จะเกิดขึ้น สาม ด้านการเรียนรู้และการเติบโต พัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน ความพึงพอใจของพนักงาน สี่ ด้านลูกค้า วัดผลจากความพึงพอใจของลูกค้าในด้านต่างๆ